นี่พีเอ็ม นี่นิ้งตี้มีพีเอ็ม
ป๊บน้องเป็ดอินดี้ไม่หนูไม่อยากกินผักไม่กินไม่กินหนูเกลียดผักป๊บน้องเป็ดอินดี้ไม่อยากกินผัก
ซื้อม้าตัวผู้ อาจเป็นธนาคารประชุมทอง
อื้อทำไมถ่ายไม่ออกละจ๊ะละล่ะแพรวาไม่กินผัก
ภาษีประชน ยักษ์
ฮือแพรไม่กินผักแพรไม่กินนมแพรจะกินไก่ทอดอะไรละอื้ออื้ออื้อไม่ออก
ของตัวเอง
ไลล่าเป็นขี้เวฟ
พอ
ฮือน้องเป็ดอินดี้ขี้เวฟ
ที่โดนรังแกเธอก็เข้าข้างลูกของตัวเองค่ะ
ดวงใจพิสุทธิ์ ยาเรือนใจร้ายใจดำ
จะแสดงความเห็นส่วนตัว
ยาเรือนไม่น่ารักเลย <laughs> ยาเรือนนิสัยโหดร้าย
เฮ้เฮ้
ยาเรือนแปลงร่างเป็นนางมันร้ายทำแบบนี้เหมือนกับเป็นรัฐภูมิแซ่ลีอยู่บ้านน้ำยัวอยู่ที่โรงเรียนบ้านปันท่านเปียบ
แล้วพยานเห็นคุณชลีกรเนี่ยดูแลเด็กหญิงวนิหวา เรื่องอาหารการกิน
โดนแอบถ่ายเฮลโหลเคนก็ไมเคิล
ซื้อของให้ หรือเรื่องสุข
เสียงแหบแห้ง
อบรมอย่างมีเมตตา
เหมือนกับผมสีดำ
หรือ
ยิ้มเศร้า
สนทนาอย่างสนิทสนม
แม้หน้าตาจะเหมือนกับพี่พลอยอยู่ที่อลิชาเพสเปียบ
อย่างที่เคยทำกับลูกตัวเองบ้างหรือไม่
หน้าตาจะเหมือนกับฮูโทโมย่า
ตั้งแต่
คิ้วโค้งตารีดำ
หวาล้มป่วย
คอหน้าอกคอตกไม่มีรักยิ้มเปียบถูกต้องเหมือนเปียบถูกมันอยู่นี่
เธอก็ไม่เคยทำเลยค่ะแม้แต่ครั้งเดียว
เบบีผู้หญิง เบบีผู้ชาย สามีติตรา ทำร้ายปุกก้าหมวยซ่าจำซนและล่าปุกก้าเวสป๊อกการูเป็นบีเอ็ม
หมดคำถามครับ
ก็พอไหม
ยาเรือนใจร้ายใจดำยาเรือนนิสัยโหดร้ายยาเรือนเป็นน้ำมันร้าย <laughs> ยาเรือนไม่น่ารักเลยยาเรือนไม่ยานยาเรือนใจร้ายยาเรือนใจดำไม่เวฟ ยาเรือนไข่ดาวมาทอด
เครื่องเพชรหายไปจากตู้เซฟซึ่งพยานมีรหัสในการเปิดและในท้ายที่สุด
หน้าเหมยเวฟเปียบ เฮลโหลเคียงโก้ไม่คือทำแบบนี้ผมสีดำเหมือนเปิดเพลงโกนอนถอดเสื้อผ้าหน้าตาเหมือนสุภวัตเปียบ
ของเหล่านั้นพบในห้องของพยานใช่หรือไม่
ไม่จริงค่ะดิฉันไม่ได้ขโมยดิฉันถูกใส่ร้าย
ยาเรือนใส่ร้ายฉัน
กรุณาตอบว่าใช่หรือไม่เท่านั้นครับ
ยาเรือนใส่ร้ายฉัน
พยานยังถูกไล่ออกจากงานหลังจากเหตุการณ์นั้นใช่หรือไม่
ป๊บน้องเป็ดอินดี้
ไม่ค่ะ
และรับแพรว่า บอยพนมไรตีเด็กยี่ของหญิงดวงดีแซ่จ๋าว
แต่ฉันไม่ได้เอาไปนะคะดิฉันไม่ได้ขโมยจริงๆ
พยานคิดว่า
ยาเรือนใส่ร้ายฉัน
เรื่องยาไม่ใช่เรื่องเครื่องเพชร
ยาเรือนใจร้ายใจดำ
เป็นการที่พยานโดนกลั่นแกล้งใช่
ทำแบบนี้เหมือนกับรัฐภูมิไส้เปียบ
หรือไม่
ใช่
ใช่
ถ้าอย่างนั้น พยานคิดว่าใครเป็นคนกลั่นแกล้งพยานไม่ทราบ
ยาเรือนพยานใส่ร้ายฉัน
ขอค้านครับ
ยาเรือนไม่น่ารักเลยยาเรือนโกรธจนร้องไห้ทำแบบนี้เหมือนกับแป้แวะหมาบ้าว่าซ้ำ
เชิญถามต่อ
ยาเรือนเป็นเด็กผู้หญิงไม่น่ารักเลยทำเหมือนกับฟรุตตี้บาวาซ้ำเปียบทำแบบนี้เหมือนกับเป็นสิริลักษณ์ไส้ย่าง
พยาน เชื่อว่านางชลีกร เป็นคนกลั่นแกล้งพยานใช่หรือไม่
ยาเรือนกลายเป็นสิริลักษณ์ไส้ย่างไปแล้ว
ใช่สิ
ใช่สิต้องใส่ร้ายฉัน
นั่นแสดงว่าพยานมีเรื่องโกรธแค้นกับนางชลีกรมากมาก่อนใช่หรือไม่
ยาเรือนใจร้ายกว่าเวฟ
ใช่สิ
ใช่สิต้องใส่ร้ายฉันใส่ร้ายเวฟ ทำเหมือนกับวันนี้ว่าซ้ำเปียบยาเรือนใส่ร้ายฉันทำแบบนี้มันรักอูเซ ปุกกี้นอนหลับกับย่าเรือนราตรีสวัสดิ์ good night I could be เด็กผู้ชายไม่น่ารัก I could be เด็กผู้หญิงน่ารัก มินตี้เล่นชิงช้าเหมือนกับ ไอคอนควิสชาดาวอส longest slide ever
โอ้
เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงเล่นสไลเดอร์
แม่คุณ
นิสอนชัยอานิชาพาเซย่าง
ย่าจะอยู่กับ กี้ด้วย
ที่ติดภาคกับสุพิชยาและสไลเดอร์น้ำ
ย่าก็อยากอยู่กับคุณคุกกี้นะคะ
ย่าเรือนกับปุกกี้นอนหลับ
แต่ตอนนี้ย่าก็ดูแลบ้าน
ราตรีสวัสดิ์ good night
ย่าจะยังไม่รักคุกกี้หรอคะ
รู้สึกง่วงนอนจัง
โถ
มาข้างหน้าพี่พลอยโมย่า
คุณคุกกี้ รักสิคะ
ปอกาไลล่า
รักมากเหมือนเดิมค่ะ แต่ตอนนี้คุณคุกกี้มี
From the bottom of my heart
คุณป้าไทย
Stevie Wonder
มีคุณน้าหัด
ไมเคิลรักหมีภู
ที่คอยดูแลคุณหนูอยู่
มันรักพี่พลอยมากๆอัปปามันรักโมย่ามากๆ
แล้วก็รักคุณคุกกี้มากด้วย
เป็นคนใหม่ทำแบบนี้สี่สี่ห้าจากเกตที่เต๋ว่าพูดถูกแล้วเก่งมากจ้าเก่งและน่ารักมาก
ไม่ต้องกลัว ย่าจะช่วยคุณคุกกี้เอง
ๆไมเคิลโรคซึมเศร้าเขาแก้ง่วง ไมเคิลหน้าเหมือนพี่พลอยโมย่าพูด
ย่าจะให้ใครมาเอาคุณคุกกี้ไปลงนรกบ้านหลังนั้นได้อีก
สกรีขอแค่มีเธอให้รัก
เชื่อย่าสิคะ
ปอกาลาล่า เมกุริซุซุเครุดาซุโตเบบีผู้หญิง
นอนเถอะค่ะ
เบบีผู้ชาย
นอนหลับฝันดีนะคะ
ไอ้นี่ไอ้ผู้ชายอย่าไปแค่สินะงานแค่อ๋อน้องมันอะไรสิน้องสแกทำมันสิจังสิสิวิกกี้เก่งมากจ้ะสัญญากับย่าเรือนย่าเรือนรักปุกกี้มากๆนี่เวฟนี่หญิงกี้เหมือนกับโมย่าเก้ายี่หมู่เสพไง วุฒิมาเบอรุณีนั้นที่ว่าเกิดยี่สิบตุลาคม
เชื่อว่านางชลีกร เป็นคนกลั่นแกล้งพยานใช่หรือไม่
มินตี้จะเอานัชชากลับเมื่อวันที่สิบเอ็ดเมษายน
ใช่สิเขาใส่
ใช่สิต้องใส่ร้ายฉัน
นั่นแสดงว่าพยานมีเรื่องโกรธแค้นกับนางชลีกรมากมาก่อนใช่หรือไม่
ย่าเรือนใส่ร้ายฉัน ใจร้ายใจดำทำแบบนี้เหมือนสิริรักแซ่ย่าง
ใช่สิเขาใส่ร้ายฉันเพื่อจะไล่ฉันออกจากบ้านเพื่อ
เปิดคำถามครับ
ไม่ชอบฟังผู้ใหญ่ ใช่สิต้องใส่ร้ายฉัน ยาเรือนใจร้ายใจดำหน้าเหมยเวสเปียบ ปาลีรังแกปุกกี้ปาลีทำร้ายปุกกี้
ฉันถามแกว่ายังไง
ปาลีใจร้ายจะตีปุกกี้อย่างแรงเหมือนท่านพ่อตีชนะพาอย่างแรง
แกพูดทำไมเนี่ย
ปาลีนิสัยโหดร้าย
ฉัน ถามแกว่ายังไงฮะ
ปาลีเป็นนางมันร้ายถ้าแบบนี้นี่อุ่มอิ่มนี่หญิงกี้เหมือนโมย่าเก้าอยู่หมู่สิบไง
จำไว้นะ ถ้าเกิดว่ามีใครถามว่าแกอยากอยู่กับใคร แกต้องบอกว่าอยากอยู่กับป้าลี
แกต้องไปอยู่กับปาลี
เข้าใจไหม
ปุกกี้ร้องไห้หนักมาก
ไหน อยากอยู่กับใคร
ปุกกี้อยู่กับป้าลีนี่อุ๋มนี่หญิงเก้เหมือนโมย่าเก้าอยู่หมู่สิบไง อันนี้พี่พลาโมย่าไง
อยากอยู่กับป้าลี
พูดอีกที
อยู่กับใคร
อยู่กับป้าลี
แล้วก็จำเอาไว้ด้วยนะ ว่าไม่ได้มีใครสอนให้แกพูด แกพูดของแกเอง
มินตี้มาซ้อมร้องเพลงมินตี้มาแข่งร้องเพลง
ไหน มีคนสอนให้แกพูดไหม
ไม่มี
มินตี้โทรหาพ่อกันนี้สนุกสนานมากๆ
ดีมาก แล้วก็จำเอาไว้ด้วยว่าทุกคนเนี่ยเขาเป็นพวกเดียวกับฉัน ถ้าเกิดว่าแกไปพูดคนอื่น
วันเกิดกวางสาลีฝรั่ง
ฉันจะรีบมาจัดการแกให้หมดหมาให้หมดเลย
อันนี้น้ำมันก็เป็นอภิชาติซะเฮอ
จะร้องไห้ทำไม
กวางสาลีฝรั่งให้เป็นนายนาทิสีกับเมื่อวันที่สิบห้าตุลาคม
อ้าวปุกกี้เป็นอะไรร้องไห้ทำไมอะลูก
ปุกก้าเป็นเด็กผู้หญิงไม่น่ารักเลย
เป็นไรลูก
ถ้ามันเกาะฟรุตตี้บามาซัมเปียบ
เออคือว่า ปุกกี้เขาไม่อยากให้มีคนตัดอะค่ะ
ปุกก้าข้ามเด็กผู้หญิง
อื
เด็กผู้หญิงน่ารักมากส่วนปุกก้าไม่น่ารักเลย
ม ไม่เป็นไรนะคะปุกกี้ เดี๋ยวป้ามาเยี่ยมใหม่วันหลังนะ
ถ้ามันเกาะฟรุตตี้บามาซัมเปียบ
อืม
ไมเคิลหน้าเหมือนปีพัฒน์ชินศศิพัฒนธดายี่ห้ากุมภาพันธ์
นะ ขอตัวนะคะถึงเวลาพักของเด็กนะคะ
ไมเคิลทำแบบนี้เหมือนกับพี่พลอยฮูทอโมยาคิ้วโค้งตารีดำ คอหน้าออกคอต่อไม่มีรอยยิ้มเปียบ ไมเคิลหน้าเหมือนฮูทอโมยาเปียบ ไมเคิลเย็นนี้กินกุ้งเทมปุระไอ้นี่ว่าไงอย่าไปใจอาตะโกนมาชินจันสีกี้ เอาละไหมเจจีอาจเอกวิรีนาโลโก้จ้าเอ๋พี่อายุสิบสองปีพี่พี่อายุสิบสองปีแปลงร่างเป็นบาร์มอซัมเบอร์สีหญิงครีมไอไปซ้อนทัทียี่สองหญิงวรการพรหมเทพ เมื่อกี้ปุกกี้ฝันเห็น ลูกหมีเลี้ยงหมากับปุกกี้
แล้วถ้ามันไม่ใช่ลูกมันล่ะ มันรักไหม
รักไหม
ไม่รู้สิของรักไหม
ไม่รู้สิ
ไม่รักหรอก ถ้าเป็นลูกตัวอื่น
ไม่รักหรอก มันต้องจัดให้ตายกัดให้ตาย
มันต้องกัดให้ตาย กัดให้ตาย
ป้าลีตีปุกกี้ป้าลีฆ่าปุกกี้ นิสัยมันกลับเป็นธนพรตีชนภาอย่างแรงแคนดี้รักแก่นตีเอสิริพิชยาอย่างแรง ปุกกี้ร้องไห้เดี๋ยวดอกป้าลีตีเหมือนธนพรตีชนภาอย่างแรง
ไม่ได้ล
ปุกูกี้ไม่ได้ลูกป้าลีไม่รักปุกกี้ป้าลีตีปุกกี้
ก ปาลีไม่รักปุกกี้ ปาลีตีปุกกี้
ป้าลีเป็นนางมันร้ายแสปุกกี้
ปุกกี้ไม่อยากอยู่กับปาลี
ป้าลีนิสัยหัวร้ายแสป้าลีนี่หญิงนี่หญิงกี้เหมือนมอย่าเก้าอย่างหมดสิบ
นะสิ ไม่ได้ ถ้าปุกกี้พูด ปาลีจะฆ่าปุกกี้
ป้าลีฆ่าปุกกี้มากๆ ปุกกี้รักคุณย่าจัง คุณย่านอนป่วยเสียชีวิต ได้ยินเสียงแป้งพูดคุณแม่ขา
คุณแม่
แป้งเป็นจิรพรสยามาลาสิบพฤศจิกายน อันนี้จันทสพลันตันเสรีสกุลพัฒน์ ป้าลีเข้ามาวันนี้อุ่มอิ่มง่ายเหมือนนวิดาหน้าเก้าอยู่หมู่สิบง่าย ไม้ใจร้ายไปวรวิสจ๋าว
ฆ่าให้ตาย
ข้าให้ตายอยู่สิ ป้าลีรังแกคุณย่าคุณย่าตายเสียชีวิตปุกกี้เสียใจร้ายให้พระถูกป้าลีตีหมันธนพรตีชนะพาอย่างแรง
ฉันจะอยู่
โดนจับผีหลอก
รอดูแกรับผลกรรมที่แกก่อไว้
เบบี้บ๊อบไข่ดาวมาทอดและล่าไข่ดาวมาทอดนี่เว็บนี่ไหมเซ็ง
อย่าหวัง
อันนี้คิมไง
ว่าทุกอย่างมันจะเป็นไป
มิมี่กับป้าเป้า ข้าพเจ้า
ตามแผนของแก
ที่เป็นขาวกับอ้อมอันนี้ฮ่านี่วิฮ่าไง
ไว้
ไมเคิลกุ้งเทมปุระหน้าหมอย่าเปียบกรีดโมย่าคิ้วของตารีดำ คนหน้าออกคอต่อไม่มีแล้วยิ้มเปียบแค่นี้ก็ถูกต้องแล้ว มีผู้มาปาวมาปาแมน มีผู้แปลชุบแป้งทอดนี่นี่จากนี้ที่ดูว่าพูดถูกแล้วเก่งมากจ้า ปอไก่ละล่าทำแบบนี้นี่เวียนี่เวฟ
คุณปุ๊กกี้
ย่าเรือนทิ้งปุกกี้ทำไมคะ
จำย่าบุญเรือนได้ไหมคะ
ปุกกี้ดีใจมากๆปุกกี้กอดย่าเรือนอ๋อย่าเรือนร้องไห้หนักมากเพราะคิดถึงปุกกี้จัง
ไม่ คุณหัวของย่าย่าคิดถึงเหลือเกินค่ะ
บุญเรือน
ปุกกี้ดีใจที่ตัวเองทำได้หนูน้อยรู้สึกเข้มแข็งขึ้นมาเราทีเดียว
ย่าเรือนทิ้งปุกกี้ทำไมคะ
ย่าเรือนจะทิ้งปุกกี้ทำไมคะ
ย่าไม่ได้ทิ้งคุณปุ๊กกี้ค่ะ
ย่าเรือนดีใจจนร้องไห้
ย่าโดนเขาไล่ออก
ปุกกี้ดีใจเธอมีความสุขมากๆ
ย่าร้องไห้คิดถึงมาหลินกับคุณปุ๊กกี้ทุกวันเลยค่ะ
คิดถึงย่าเรือนมากๆปุกกี้ดีใจมากๆกอดย่าเรือนมากๆ ป๊อบน้องเป็ดอินดี้และลาภาวา โอ้โห ดวงสีสองราศีกับวันธนาบตะระบายสีสวยจังน่ารักจัง
คุณย่าครับลูกหมีขอไปหาปุกกี้ไม่ได้หรอครับเดี๋ยวปุกกี้โดนบังคับไปด้วยครับ
เก่งมากจ้ะโรงเรียนบ้านปางถ้ำที่รัก
ลูกหมีวันนี้นะหัดไม่ได้ชวนเราจะไปยุ่งเรื่องของเขาไม่ได้
โอ้โห โรงเรียนบ้านปางถ้ำระบายสีสวยจังน่ารักมากๆเด็กนักเรียนใจดีมากๆเด็กนักเรียนดีใจ
วันนี้โรงเรียนเก่าของปุ๊กกี้มานะลูกปุ๊กกี้คงจะดีใจมากลูกหมีไม่ต้องเป็นห่วงหรอก เห็นว่าเป็นคนดูแลย่าของปุ๊กกี้ด้วยนะคะ
อยากได้ลูกโป่งสีแดง
เหรอลูก
สีเหลือง
เอ๊ะ
สีฟ้า
แต่ทำไมถึงปล่อยให้ปุ๊กกี้เป็นแบบที่เราเห็นตอนที่มาลูก
โรงเรียนบ้านปางถ้ำจัดลูกโป่งเต็มให้เยอะๆเด็กๆดีใจ
ทั้งผอมทั้งงอมแงม แกโดนไล่ออกค่ะ ปุ๊กกี้ก็เลยไม่มีคนดูแล
เด็กๆดูคอนเสิร์ตบนเวที
อ๋อมันเป็นอย่างนี้เอง
เพื่อนๆทำได้ส่วนลูกปี้ทำได้เหมือนกัน
คุณตำรวจอะเกิดมาจากคุณป้าใจร้ายของปุกกี้นั่นแหละ
อันนี้มินตี้ไงอันนี้เว็บไง
เราไปรู้เรื่อง
อันนี้แฟนนินิตยาเสเติน ลูกปี้เข้าไปบุญราศีชายวาสาสิบพฤษภาคม อันนี้มินตี้อยู่หมู่เก้าไงหมายสิงหกเป็นจิรชยานาประภาโรงเรียนสิรินุสาวิทยาวาซัสอลิชาเพส
ไปดีกว่า
ไมเคิลภาคแทนฮูโทโมยา
อ ยู่ๆคุณชลีกรเขาก็ไล่ป้าออกค่ะ
ไมเคิลภาคเป็นปิงพระเตชีศศิพัฒนธาดา ไมเคิลภาคเท่ากับฮูโทโมยาคิ้วคงควานอกคอต่อไม่มีล้างยิ้มเปียบ ไมเคิลภาคแทนฮูโทโมย่า
โอ้แม่คุณ
ไมเคิลหน้าตาเหมือนโมย่าเปียบอันนี้พ่ออยู่ที่อะไรชอบเลสเปียบ
ย่าจะอยากอยู่กับ พี่ได้ไหมคะ
หน้าเหมือนฮูโทโมย่าเปียบ
ย่าก็อยากอยู่กับคุณปุ๊กกี้นะคะ
ไมเคิลเสียงแหบแห้ง ตุ๊ดจอมขยัน
แต่ตอนนี้ย่าต้องดูแลบ้าน
ปอกกะล่านักเรือเบอร์ยี่เก้าทำแบบนี้เหมือนไข่เจียวไข่ดาวโฟกัสข้าวหอมมาเบียกับเว
ย่าจะยังไม่รัก พี่เหรอคะ
โหคุณปุ๊กกี้
ฟเปียบ แฮปปี้ยาป๊อบ
รักสิคะ
ป๊อบเป็นบีเอ็ม
รักมากเหมือนเดิมค่ะ
ตุ๊ดจอมขยัน ลาล่าอาบน้ำร้องไห้เสียงร้องไห้เสียงไห้สารเสอเบอร์ยี่เก้าเพราะว่าหนูคิดถึง
แต่ตอนนี้คุณปุ๊กกี้มีคุณป้าหทัย มีคุณมา ที่คอยดูแลคุณหนูอยู่
นั้นเวฟ ป๊อบไข่เจียวเป็นบานี่
แล้วก็รักคุณปุ๊กกี้มากด้วย
ถ้าป้าจะเอาปุ๊กกี้ไป
ลาล่า ไข่ดาวเป็น
ไม่ต้องกลัวค่ะ
เบบี้บ๊อบ
ย่าจะช่วยคุณปุ๊กกี้เอง
ป๊อกไก่ลาล่าไข่เจียวไข่ดาวโฟกัสข้าวหอมมาเบียกับเวฟเปียบ
ย่าจะไม่ให้ใครมาเอาคุณปุ๊กกี้ไปลงนรกบ้านหลังนั้นได้อีก
ลาล่า ไม่น่ารักป๊อบไม่น่ารักทำแบบนี้เหมือนกับไข่เจียวไข่ดาวโฟกัสข้าวหอมมาเบียกับเวฟเปียบ
เชื่อย่านะคะ นอนเถอะค่ะ นอนหลับฝันดีนะคะ
น่าหลับฝันดีนะคะย่าเรือนรักปุกกี้จัง ไมเคิลกุ้งเทมปุระหน้าหมาพี่พลอยฮูโทโมย่า มินตี้มาแข่งร้องเพลงมาซ้อมร้องเพลงกันไหม อ้าอ้าอ้า มินตี้ถูกหวยดีใจ
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้เอง
มากๆวันที่สิบห้าวูดไงเย็นนี้กินกุ้งเทมปุระโบไก่ล่าทำแบบนี้มาไข่เจียวไข่ดาวโฟกัสข้าวหอมมาเบียกับเวฟเปียบ
น้อง
วูดพ่อไปอารุณีนาทีว่าเกิดยี่สิบตุลาคม
โอ๊ย
เปเป้แย่งอาหารโยนอาหารใส่ป้อม ป้อมทำร้ายเปเป้แย่งอาหารอันนี้สุติการนิลำทานไง อะไร อะไร แป้งดีใจมากๆเหมือนยิงจีราพอเซย่างห้วยปุ่ม แป้งโยนผ่านสายป้อมเปเป้นี่สุติการนิเจียวพานิลำทาน
พยานจำยาเหล่านี้ได้หรือไม่
รู้สึกแสบแก้วหูที่สุดในโลก
ได้ค่ะ
โอ๊ยทำไมเสียงเนี่ยอะไรก็ต้องมาหนวกหูจังเลยแสบแก้วหูที่สุดในโลกเลย
ใครเป็นคนกลั่นแกล้งพยานไม่ทราบ
ผู้ชายกับผู้หญิงนอนแก้ผ้า
ผู้ชายกับผู้หญิงนอกเจ้าผ้านินูนี่พี่เอ็ม
ยับ
หมายเลขสี่สิบเจ็ดพี่กี้ทยานุถูกต้อง คิตตี้เป็นสาลี่
นี่นูนี่พีเอ็ม
เซเลเทียระอามี่มามานินุนุ
นี่นิงตี้
นี่นะพี่เอ็ม
อย่าไปซ้ำเติมป้าแกเลยนะใครผู้หญิงเข้าจะไม่ดีนะอย่างน้อยป้าแกก็
พาฟูซารุเป็นเอิญ
คุณพ่อขา
เคยเลี้ยงผมมา
พัฟออฟพอฟูม
คู่ มาจากธนาคารประชุมพร ไม่ใช่สีรอชนมาฟังแม่เปียบ
ทะเลาะกันดีกว่าครับ
เซเลเทียรักอามี่มากๆนี่นูนี่พี่เอ็มถ้าแบบนี้สี่สิบเจ็ดพี่กี้หญิงเก๊ถูกต้องเธอนี่แหละเก่งจัง
ระวังจะโดนฟ้องหมิ่นประมาทนะครับ
ป๊อบน้องเป็ดอินดี้ลาล่าแพรวาสกรีขอแค่มีเธอให้รัก
ยาเหล่านี้มีเอกสารประกอบจากแพทย์อย่างชัดเจน
ป๊อกกะลาล่ากุ้งเทมปุระเบียมกับเวฟ ป๊อกกะลาล่าเป็นเบียมกับเวฟ
ตกลง พยานเป็นคนให้ยาเกินขนาดใช่
ถ้าเหมือนกับปูอัด
ถ่ายรูป
ไม่แน่ใจ
หรือจะเอาล่ะ
ขอค้านครับ คำถามไม่เกี่ยวกับคดีครับ
ผมขอยืนยันว่าเกี่ยวข้องอย่างแน่นอน
โปกาลาล่าเป็นปูอัด
เชิญซักถามต่อได้
นิเบียนิเวฟ ถ่ายรูปแล้วนะคะ
คราวนี้มาถึงเรื่องเครื่องเพชรบ้าง พยานถูกจับได้เรื่องขโมยเครื่องเพชรของนางภาวนาใช่หรือไม่
ไม่นะคะดิฉันไม่ได้ขโมยนะคะ
ป๊อบร้องเพลงเกิดมาเพื่อรักเธอ
แต่ว่าเครื่องเพชรหายไปจากตู้เซฟซึ่งพยานมีรหัสในการเปิดและในท้ายที่สุด
คนกรีดมาแล้วจ้านี่บีเอ็ม ปอร้องเพลงไม่น่ารักเดี๋ยวโดนเพื่อนๆตีทำยังไงดีล่ะ
ของเหล่านั้นพบในห้องของพยานใช่
เด็กโง่เต้น if you happy and you know clap your hands
ไม่จริงค่ะดิฉันไม่ได้ขโมยดิฉันถูกใส่ร้าย
เด็กไม่น่ารักเลย ทำเหมือนกับฟรุตตี้บาวส้มเปียบ
กรุณาตอบว่าใช่หรือไม่เท่านั้นครับ
ผีแสนสวย
พยานยังถูกไล่ออกจากงานหลังจากเหตุการณ์นั้นใช่หรือไม่
โดนจับเด็ก เบิร์นี่ณัฐวุฒิ พวกทุกคนหยดน้ำกลัวผีไม่น่ารักเลยส่วนมินิโอไม่น่ารักมินิโอกลัวผีกลัวจนร้องไห้หน้าตามาสาคนเปียบ
ใช่ แต่ฉันไม่ได้เอาไปนะคะดิฉันไม่ได้ขโมยจริงๆ
พยานคิดว่าเรื่องยา
ย่าเรือนเป็นนางมันร้ายใส่เพื่อนๆย่าเรือนนิสัยโหดร้ายใส่เพื่อนๆย่าเรือนใจร้ายใจดำกว่าเวฟใช่
และก็เรื่องเครื่องเพชร เป็นการที่พยานโดนกลั่นแกล้ง ใช่
เขาใส่ร้ายฉัน
พยานคิดว่าใครเป็นคนกลั่นแกล้งพยานไม่ทราบ
ย่าเรือนใจร้ายใจดำเหมือนเวฟ พวกเพื่อนๆไปโรงเรียนสิรินุสาวิทยาเพื่อนๆทำได้เฮลโลเคนโก้ไมเคิลทำได้เอ้ยเดี๋ยวครูตีทำยังไงดีล่ะครูจัดการเฮลโลเคนโก้ไมเคิลอย่างแรงนิสามาธนพรติชนาภาอย่างแรงเพื่อนๆทำได้เฮลโลเคนโก้ไมเคิลทำไม่ได้
ขอค้านครับ ทนายฝ่ายค้านกำลังถามนำครับ
เฮลโลเคนโก้ไมเคิลโดนครูตีเฮลโลเคนโก้ไมเคิลตอบไม่ได้พูดไม่ได้เรียนไม่ได้
ผมจะถามอีกครั้งหนึ่ง
ไปโรงเรียนไม่ได้ผมเสียใจจริงๆหนูขอโทษค่ะ
พยาน เชื่อว่านางชลีกร เป็นคนกลั่นแกล้งพยานใช่
เฮลโลเคนโก้ไมเคิลทำไม่ได้
ใช่สิเขาใส่ร้าย
แนะนำตัวละคร
นั่นแสดงว่าพยานมีเรื่องโกรธแค้นกับนางชลีกรมากมาก่อนใช่
เพื่อนๆทำได้เฮลโลเคนโก้ไมเคิลทำไม่ได้เดี๋ยวครูตีทำยังไงดีล่ะ ครูจัดการเฮลโลเคนโก้ไมเคิล
ทนายฝ่ายค้านกำลังถามนำครับ
เฮลโลเคนโก้ไมเคิลทำได้แน่นอนเหมือนโมย่าเปียบ เพื่อนๆทำได้เฮลโลเคนโก้ไมเคิลทำไม่ได้หน้าเหมือนโมย่าเปียบ ไมเคิลหน้าเหมือนโมย่าเปียบอันนี้คือไง น่าสงสารจังทำยังไงดีล่ะเหมือนพี่น้องคิโอลุงหนูเป็นไรไหมผู้หญิงร้องไห้โดนหมอจับเดี๋ยวผู้ชายตีทำยังไงดีล่ะ
ผมจะถามอีกครั้ง พยาน เชื่อว่านางชลีกร
ผู้ชายจัดการผู้หญิงอย่างแรงเหมือนพ่อพ่อตีชาพาอย่างแรง
เป็นคนกลั่นแกล้งพยานใช่หรือไม่
เพื่อนๆทำได้เฮลโลเคนโก้ไมเคิลทำไม่ได้เดี๋ยวครูตีทำยังไงดีล่ะครูจัดการเฮลโลเคนโก้ไมเคิล
นั่นแสดงว่าพยานมีเรื่องโกรธแค้นกับนางชลีกรมากมาก่อนใช่หรือไม่
เฮลโลเคนโก้ไมเคิลเป็นเด็กดื้อไม่เชื่อฟังคุณครูตอบไม่ได้ทำแบบนี้น่าเศร้าที่สุดทำแบบนี้น่าเหมือนโมย่าเปียบ
ไม่ค่ะ
นี่เฮลโลเคนโก้ไมเคิลพูดได้หน้าตาเหมือนโมย่าเปียบ
พยานยังถูกไล่ออกจากงานหลังจากเหตุการณ์นั้นใช่หรือไม่
ใช่สิต้องใส่ร้ายฉัน ลูกหมีมีสติ๊กเกอร์หัวใจให้ปุกกี้นี่ชาววันหญิงเก่งเหมือนโมย่าก็อยู่หมู่สิบไง
คุณกลับไปเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไอ้ไหว
ไม่ไหวแล้ว
ความเดิมตอนที่แล้วอ่ะอ่ะอ่ะ อาช้างตกใจเธอย่าละลานะหัด อันนี้เจงนี่นุ่นโมย่า ดอกไม้ครับ
ขอบคุณค่ะนะ
ขอบคุณครับนะหัด
นี่ลูกหมีให้ปุกกี้ตั้งแต่แล้วกับเพื่อนทำงาน
นี่ ลูกหมีให้ปุกกี้ลูกหมีติดสติ๊กเกอร์ให้ทำงานทำไป
งั้นเดี๋ยวลูกหมีพาไปนะปุกกี้
เดี๋ยวลูกหมีพาไปนะปุกกี้ นะหัดมอบดอกกุหลาบให้ปุกกี้ขอบคุณค่ะนะหัดนี่เจ้งนี่หญิงกี้เหมือนโมย่า เกิดอะไรขึ้นกับป้าลีใจร้ายใจดำทำแบบนี้เหมือนกับอุมอิมเหมือนนามิดาคุณนักเก้าอยู่หมู่สิบ ปุกกี้ร้องไห้เป็นคนไม่ดีปุกกี้โรคซึมเศร้า ปุกกี้ผู้น่าสงสารเหมือนหญิงกี้เหมือนโมย่าเก้าอยู่หมู่สิบ
แกจำได้ใช่ไหม ว่าฉันเคยสั่งแกว่ายังไง
เด็กผู้ชายเป็นปีศาจเด็กผู้หญิงเป็นนางฟ้าเด็กผู้ชายไม่น่ารักเด็กผู้หญิงน่ารักเด็กผู้ชายเล่นสไลเดอร์ไม่เก่งเด็กผู้หญิงเล่นสไลเดอร์เก่ง
ปุกกี้
เด็กผู้ชายไม่น่ารักเด็กผู้ชายก็จะกลายเป็นนางมันร้ายแล้วเด็กผู้ชายผีหลอกทำเหมือนกับฟรุตตี้บาวาส้มเปียบเด็กผู้หญิงเหมือนนางฟ้าทำเหมือนกับฟรุตตี้ซอนทันทีแต่เด็กผู้หญิงกิ๊ก
จำไว้นะ ถ้าเกิดว่ามีใคร แก แกก็เหมือน ป้าลี เข้าใจไหม
เด็กผู้หญิงกิ๊กน่ารักแต่ก็เด็กผู้ชายกิ๊กเด็กผู้ชายกิ๊กไม่น่ารักเลย
อย่า
เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงเล่นสไลเดอร์เจอแล้ว ปุกกี้กำลังร้องไห้หนักมากเดี๋ยวป้าลีตีเหมือนธนพรตีชาวพาอย่างแรง เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงเล่นสไลเดอร์ มินตี้ All the children love Saturday night Everybody love Saturday night มามี everybody เด็กผู้ชายเป็นนางมันร้ายเด็กผู้หญิงเป็นนางมันดี
แล้วก็จำเอาไว้ด้วยนะว่าไม่ได้มีใครสอนให้แกพูด
สีขาว The Adventure World of Hello Kitty and Friends
มีคนสอนให้แกพูดนะ
โลกสีสันเหมือนกับฟรุตตี้บาวาส้มเปียก เด็กผู้ชายแบบัสมารูสีดำเป็นโรปันปันเด็กผู้หญิง Hello Kitty My Melody สีชมพูเป็นชนะพาเซย่างเคโรปี้สีเขียวพชาโคสีน้ำเงินเด็กผู้ชายเป็นอาราเล่เป็นโรปันปันและนี่ทำอะไรยังไงมาสการิบานี่ เพื่อนทำได้ลูปี้ทำไม่ได้เหมือนกับมินตี้
กี้
เพื่อนทำได้เฮลโลเคียงก้อไมเคิลทำไม่ได้เดี๋ยวครูตี้ทำยังไงดีล่ะ
เป็นไรลูก
เฮลโลเคียงก้อไมเคิลทำไม่ได้พูดไม่ได้ตอบไม่ได้เรียนไม่ได้ ไปโรงเรียนไม่ได้ ไมเคิลเสียใจจริงๆเพื่อนๆทำได้เฮลโลเคียงก้อไมเคิลทำไม่ได้เดี๋ยวครูตีทำยังไงดีล่ะ ครูจัดการเฮลโลเคียงก้อไมเคิลครูตีไมเคิลอย่างแรง ไมเคิลเรียนไม่เก่ง ไมเคิลน่าเบื่อชะมัด เฮลโลเคียงก้อไมเคิลทำไม่ได้เขาไม่เก่ง ไมเคิลเรียนไม่ได้เพราะถูกดอกครูตีเหมือนธนพรตีชนะภาอย่างแรง ป๊อบน้องเป็นอินดี้และลาฮาวา
ไม่ร้องนะลูกนะ ไม่ร้อง
นิเบียนิเวส ไลล่า เล่นสไลเดอร์เด็กอนุบาลบ๊อบออลิไมสุกี้เซตาไลล่าอันนี้รัฐภูมิซาลี
นะปุกกี้
ปอไก่และล่าทำแบบนี้เหมือนกับบีเอฟกับเวส
ถ้าเกิดว่ามีใครถามว่าแก
กุ้งเทมปุระเป็นเกียรติยศให้เข้าเส้นชัยเป็นคนสุดท้ายเลยดีมาก
ไหม
เจ้านี่เดี๋ยวว่าไงอย่าไปแค่อีเสียนังงานเข้มเออสะกดนั่งกับชินจ้าสิสิพี่กี้นั่นแหละเก่งนั่นแหละน่ารักมาก ป๊อบน้องเป็ดอินดี้เป็น บี เอ็ม ลาล่าแพรวาเป็นไอเวฟ ป๊อกกับลาล่าฟักทองปูอัด บี เอ็ม กับเวฟ
อยู่กับใคร
Crying Thomas and Friends เด็กผู้ชายร้องไห้
แล้วก็จำ
หน้าสะอังสะอื้นเบอร์ยี่สิบเก้าเพราะว่าหนูคิดถึง
ว่าไม่ได้มีใครสอนให้แกพูด
หน้าตาเหมือนพัสกรระลึงเปียบ
แกพูดของแกเอง
ป๊อบน้องเป็ดอินดี้
ไหน มีคนสอนให้แกพูดไหม
และล่าแพรวา ฮูฮู ฮูฮู
แล้วก็จำเอาไว้ด้วยว่าทุกคนเขาเป็นเพื่อนรักกัน
ฮู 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 เสียงนกฮูก
ถ้าเกิดว่าแกไปพูดกับคนอื่นแล้วก็
เสียงหน้าโมยาเปียบ
จะบีบจัดการแกให้เหมือนหมาข้างถนนเลย
มันคือเสียงนกฮูกทำแบบนี้หน้าตาเหมือนโมยาเปียบ
ร้องไห้
คนนี้พี่พลอยไง อ้าวนี่ดูอะไรอยากเป็นโมยาไง
ทำไมอะลูก
เป็นอะไรไปหรอปุกกี้จะร้องไห้ทำไมกัน
ไม่เป็นอะไร
ดอยถามแม่เคยเสียงนกฮูกเสียงไว้พี่พลอยโมยาเปียบแก่สิบห้าที่ติวัวแซ่จ๋าดูภายนอกจะมีหน้าตาจะเหมือนกับเป็น
ไม่เป็นไร
นกฮูกปู่น้องวินเป็นนกฮูกสอนชัยกับชนะพานี่ก็นี่นี่นี่ดูว่าก็สุวิทยา มินดี้เด็กผู้ชายเป็นปีศาจเด็กผู้หญิงเป็นนางฟ้าเด็กผู้ชายไม่น่ารักเด็กผู้หญิงน่ารักเด็กผู้ชายเล่นสไลเดอร์ไม่เก่งเด็กผู้หญิงเล่นสไลเดอร์เก่งเด็กผู้ชายไม่น่ารักเด็กผู้ชายก็จะกลายเป็นนางมันร้ายแล้วเด็กผู้ชายผีหลอกทำเหมือนกับฟรุตตี้เบลซัมเปียบเด็กผู้หญิงนางฟ้าทำเหมือนกับฟรุตตี้ซาทับทิมเปียบ
ไม่ร้องแล้วลูกนะ
มิมี่กับปาปานี่ฮะนี่วิหารสิงอาจไง
คือว่า
นกฮูกหรือนกเขาแมว
ปุกกี้เขาไม่อยากขึ้นชั้นปากอะค่ะ
กิ๊กดีใจเหมือนโรสตาสครีมส์
อืม ไม่เป็นไรนะคะปุกกี้
โฮโนกะแอทเทสมากิ
เดี๋ยวป้าเมมี่ใหม่วันหลังนะ
เอา นกฮูกนั่งล่ายามค่ำคืนเกมบอดี้ไว้เกมสำหรับใช้ว่าซะจ๋าโนริโคโซโกโดผู้จีน
บ้านของเด็กแล้วค่ะ
แบเจียร้องไห้ถึงผู้ชายคโซโกโดผู้จีน เสียงนกค้าแมวเสียงนกฮูกร้องน่ากลัวในยามค่ำคืน ใช้สำหรับเสียงนกฮูกต่อได้
ไม่ร้องแล้วนะ
เสียงนกฮูกและความน่ารักที่สุดไม่ควรพลาด
ไม่ร้องลูกเข้าไปเลย
เสียงนกฮูกเสียงนกค้าแมวร้องน่ากลัว ป๊อบน้องเป็ดอินดี้และล่าแพรวา มันคือเสียงนกฮูกทำแบบนี้แม่หน้าตาจะเหมือนกับฮูทโมยาคิ้วโค้งตารีดำคอหน้าคอต่องไม่มีรอยยิ้มเปียบ ไปรอไปรอปุกกี้จะร้องไห้ทำไมกัน ลูกหมีปลอบใจปุกกี้ปุกกี้ร้องไห้หนักมากนี่ชาวานี่หญิงกิ้งเหมือนมอย่า ป้าป่าแพนด้าพ่อหมีเป็นเด่นชัยแซ่จ๋าวแม่หมีเป็นพวงเพชร
พี่มาก็พูด
มอย่าน้ำตาไหลหน้าตาไหมก็เปียบ ไมเคิลร้องไห้เสียงเหมือนผี
Crying Thomas and Friends
ป๊บ
เด็กผู้ชายร้องไห้
กระต่ายเป็นบีเอ็ม
หน้าสะอึกสะอื้นเบอร์เลขยี่สิบเก้า
และล่าเต่าแปเวฟ โนโนสแกตออฟดอลส์
เดี๋ยวจะกัดใส่หัวเด็ก
ทีน่าโนโนไอมาโนโน ตุ๊กตากัดใส่หัวเด็ก
เอมี่ไม่น่ารักโนโน่ไม่น่ารัก
มอย่าน้ำตาไหลร้องไห้เหมือนผี
ตุ๊กตาให้
เสียงอะไรกันนี่หรือว่าเสียงผีแม้หน้าตาจะเหมือนกับไอ้ก๊อฟอยู่หมู่สิบเปียบ
ตุ๊กตาหลอกเด็กทำแบบนี้ไม่น่ารัก
มอย่าร้องไห้เหมือนผี
ไอมาโนโน่
เดี๋ยวจะกัดใส่หัวเด็ก
น้องเป็ดอินดี้
ไม่เรน่าไม่ให้ตุ๊กตาให้
ทีน่า
ทีน่า
ไข่เจียว
ไข่เจียว
ทีน่า
ทีน่าไข่ไก่
ไข่ไก่
ซิวปลาไม่ต้องเลมอนเป็นเดลต้าเอาส้มมาตีไข่ไข่เจียวฟูฟูทอด
ซีอิ๊วปลาไม่ต้องเลมอนเป็นเดลต้า เอาส้มมาตีไข่ ไข่เจียวฟูฟูทอด
โนโน่ไข่ดาวมาทอด
โนโน ไข่ดาวมา
อันนี้ที่ดาราฟีบอสปาขอโทษพี่เลย
ตุ๊กตาเอมี่
ตุ๊กตาเอมี่ข้าวผัดกุ้งนี่หญิงวรการรมเทพ
มาม่าใส่ลูกชิ้น
ซูมาม่าใส่ลูกชิ้นปลา
ทีน่า
ไม่อยากกินผักป๊อกกะละล่าไม่อยากกินผัก
โนโน่
ไม่อยากกินผักดานาสาทั้งสามไม่อยากกินผัก
เอมี่
ปันปันฉีวัซีนเป็นบ๊อบป๊อกกะละล่าทำแบบนี้เหมือนไข่เจียวไข่ดาวฟอกาข้าวหอมมาเบียกับเวฟเปียบ
ทีน่าน้องเป็ดอินดี้
บีเจเบบี้บอริฟน่ารักไม่น่ารัก
โนโน่แพรวา
ทำแบบนี้เหมือนหน้าตาทั้งสามมากับเวฟกับมันแซงกับตอนเปียบ
ปันปันสีว่าซีนเป็นโป๊กกับไลล่า
ปันปันที่สุดกับก้ามาเบบี้ร้องไห้เดี๋ยวดาวบาร์บี้ตีเบบี้เด็กผู้หญิง
ทำเหมือนตุ๊กเกมเด็กเบบีร้องไห้ เบบีผู้หญิง
เบบี้เด็กผู้ชาย
เบบีผู้ชาย
มอย่าน้ำตาไหลร้องไห้เหมือนผีหน้าตาเหมือนกับอยู่หมู่สิบเปียบ
ที วรวิทย์อินทเนต โนโน่
ดูสิ
เป็นยังไงบ้างคะปุ๊กกี้โหยดูสิ
มอย่าร้องไห้แล้วน่ะ มอย่าคะร้องไห้แล้วล่ะ
วันนี้ได้สติกเกอร์กลับบ้านมาเต็มเลย
อืม
มอย่าน้ำตาเริ่มไหลทำแบบนี้หน้าตาเหมือนกับอยู่หมู่สิบเปียบ
มีขนมเลเยอะเลยนะเนี่ย ไม่ยอมกินข้าวเย็นเลยนะคะเนี่ย
ไมเคิลร้องไห้เหมือนผีเสียงร้องไห้เสียงเหมือนผี ไมเคิลเขาโรคซึมเศร้าหน้าตาเหมือนพี่พลอยโมย่าเปียบ ป๊บน้องเป็ดอินดี้
โอ้ ยโมย่าน้ำตา
ลาลาแพวา
ก็ไม่รู้ว่าหลานเป็นอะไร
เริ่มไหล
เมื่อเช้ายัง
ทำไมหน้าตา
ฮือน้องเป็ดอินดี้
ดีๆอยู่เลย ยังไม่รู้วันนะ
ฉันจะว่าจะอยู่ว่าไม่ต้อง
คิวเอฟ
กลับมาจากโรงเรียน
โนโนสแกตออฟดอหน้าหน่วยเวฟเปียบ
ทั้งที่สา อาจจะโดนครูดุมั้ง
ว่ามันกลายเป็นเอ๊ะ
หรือว่าแกไปทำอะไรให้ปุกกี้งอนหรือเปล่า
ชีโร่เป็น
เปล่าไม่มีใครทำอะไรเลย
ชีโร่เป็นรอปันปันแล้ว
ไม่รัก
สามเก้าพัสกรระลึก
นาย
สามีติดรอเป็นปุกก้าหมวยซ่าจอมซน
กลัวอะไร อีกไม่กี่วันนะปุกกี้ต้องขึ้นเป็นพยานเมษาแล้ว
นี่
มีเวฟเหมือนบาร์มซัม
เกิดวันนั้นหลักเล่นพุ่งขึ้นมาจะทำยังไง เรายังมีเวลามีเวลาซ้อมอยู่
ลาลาตีฉีกกระดาษใส่ป๊บ ลาลายัดเสื้อผ้าใส่ป๊บ
โนโน่
ป๊บน้องเป็ดอินดี้
อลิ
ลาลาแพรวา
หายใจไม่ถึงแล้วเหรอ
อือ
นี่สาวนี
ยาดาบอกแล้วไงคะว่าไม่อยากยุ่งกับเรื่องนี้แค่เรื่องข้างบ้านคนนี้
สวยจ๋า ไม่
แต่ถ้าปล่อยให้ปุกกี้กับคุณน่ะ
น้องเป็นอินดี้ โนโน่แพรวา
ระดาจะเดือดร้อนเหมือนคุณไม่ช้านะคะ ระดามีเงิน ระดาไม่เดือดร้อน
ไอ้
แต่นี่บริษัท
แมวโนโน่
เขาเสียงสำลัก
ถ้าไม่ต้องมาที่กรุงเทพแบบนี้มันจะอยู่ได้ยังไง
โนฉันเนี่ยฮอกดอก
เพราะติดคอ
เดี๋ยวจะกัดใส่หัวเด็ก
ระดาเชื่อว่ายังไงพี่วิทย์ก็ต้องหา
ใคร
ไม
ทาง
ก็ได้
เคิลพูดเยอะเกินไป
จนได้ พี่อย่าไปยุ่งกับงานของเขาเลย
ไมเคิลสำลักคอ
โป๊บน้องเป็ดอินดี้
จริงๆแล้วเนี่ยบริษัทก็ไม่ได้เสียอะไรนะคะ
ไรล่ะแพรวา
ที่พี่ทำไป
เพราะร้องเพลง For Send You เด็กน่าร้องเพลงไม่เป็น
เดี๋ยว
ผู้ชาย
ต้องโกรธมากเด็กกรี๊ดใส่หูพ่อ
อย่ามาใช้คำพูดแบบนี้กับระดานะคะ
เด็กกรี๊ดใส่หูพ่อเด็กเป็นที่ได้รับฟิเบอร์สไปขอโทษพี่เลย นี่เบียร์นี่เวฟ
จักรจันทร์ตั๊กแตนและจิ้งหรีด
โป๊ไข่เจียวบีบีเอ็มและลอกไข่ดาวไปเวฟไม่หนูไม่อยากกินผัก
เป็นสาวน้อยสายรุ้งทั้งเจ็ด
ไม่กินไม่กินหนูเกลียดผักป๊บ
แม้หน้าตาจะเหมือนเรโบดาวลาสปรัสพายี่ห้าดาว
น้องเบดี้ไม่อยากกินผัก
ลังกี้ดิสกัสเทลัมพลัสเบอร์รี่เหมือนแล้วนะ
เออทำไมถ่ายไม่ออกละจ๊ะและเราแพรว่าไม่กินผักแต่แพรว่าไม่สนใจฟังก็ร้องไห้แล้วก็ตะโกนเสียงดัง
ไป เป็นเพื่อนกันเต็มที่
เฮือด แพรไม่กินผักแพรกินนมแพรจะกินไก่ทอดแล้วล่ะ แล้วเราไปเวฟ
มาแล้ว
ไมเคิลพูดเยอะไมเคิลร้องเพลงเยอะเขาเสียงแหบแห้งเหมือนกับฮูโทโมย่าเปียบ
สวัสดี
น้อง
ไมเคิลเสียงไอไมเคิลสำลักเข้าคอไมเคิลทำแบบนี้เสียงไอเสียงเหมือนฮูโทโมย่าเปียบ
โน่
อร่อยมาก
อันนี้
โนโน่หน้าตาเหมือนรัฐภูมิแซลีเปียบแล้วเราติดฉีกกระดาษใส่ป๊บแล้วเราโยนเสื้อผ้าใส่ป๊บ
สอง
นวลเอาของทิ้งมาให้หมดในเมื่ออยากอยู่กับปล่อยคนอื่น ก็ปล่อยเข้าไป
น้องเป็นอินดี้โนโน่แมวอ่ะ ไอ้แมวโนโน่เดี๋ยวโนโน่จะแมวหกดอกเดี๋ยวจะกัดใส่หัวเด็ก ใครก็ได้ช่วยด้วย
เสียงไอหน้าเหมือนโมยาเปียบ
โป๊บน้องเป็ดอินดี้
ใบขี้แมนโมยาเป็นเฮดาซาฮาป๊บน้องเบดี้และเราแพรวา
ไรล่ะ เดี๋ยวลง
ไมเคิลเสียงไอหน้าเสียงเหมือนน้องฮู้ทำแบบนี้ไม่น่าตาจะมาฮู้โทโมย่าสนุกสนานกิ๊ดดี้เต้เหมือนโรซาต้าสครีมโฮโนไกเทสมากิมากิคิสครีมไม่งั้นเดี๋ยวปุกกี้อ้วกนะ
จันตั๊กแตนและจิ้งหรีด
ปุกกี้กิน
ดูเหมือนว่าจะมีหน้าตาเหมือนกับเป็นสาวน้อยสายรุ้งทั้งเจ็ด
น้อยลงปุกกี้กินเยอะ ปุกกี้กินขนมเดี๋ยวปุกกี้อ้วก
แม้หน้าตาจะเหมือนเรโบดาวลาสปรัสพายี่ห้าดาวลังกี้ดิสกัสเทพัมพลัสเบอร์รี่เหมือนแล้วนะ
เพราะถูก ปุกกี้ไอ ปุกกี้กินไม่ได้มันเสียปุกกี้กินเละเทะไปหมดปุกกี้อ้วก
ปุกกี้
เพราะถุงสำลักเข้าคอ
ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะลูก
ไม่ใช่เขาไม่เป็นไร
ดูสิจ๊ะ เลอะหมดเลยอ่ะ
ปุกกี้มือเละไปหมด
ไปเดี๋ยวป้าจะพาไปล้างมือนะจ๊ะ